คำเตือน รายการนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเหมาะกับเด็กที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปไม่ควรทำตาม อย่าดราม่า
กราบสวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม มา เราเกม Thai River Frontier นะวันนี้ ค่าย PG หรือว่าเกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะ ไปทุกคน มา วันนี้ ทุน200 บาท เป็นทุนน้อยนะทุกคน มา ผมจะปั่นด้วย bet เท่าไหร่ดี4แล้วกัน มา ไปทุกคน มาชิวๆนะอ้าวยังไง ดูกัน เข้าเลยหรือเปล่าเข้าเลยว่ะ แจ๋ว ถือว่าเปิดมาเร็วนะทุกคนมาดูกันกี่ตัว ตัวนี้เข้าแน่ๆเลยอยู่แล้วนะ4 ตัวโอเค2หมุนนะทุกคน มาเร็วว่ะถือว่าเปิดหัวด้วยดีนะ อ๋อตัวนี้มันจะเป็น Y มายังไง10ไม่มีช่อง3นะ ยังไง เอาหน่อยเพื่อนขอโหดหน่อย ขอคอมโบโหดหน่อย เคมา ชมพู่ไม่มีชมพู่ช่องหนึ่งนะ ผู้กรอบมีทองทองนี้มันจะเปลี่ยนเป็น Y นะคน มา10ต้อง2ไม่มีตัวคูณโอ้ยได้อยู่ ตัวนี้ มีชมพู่ช่องหนึ่งนะ ชมพู่เยอะจัดเมื่อกี้ ยังไง10ช่อง3โอ้โหได้แน่นอน มาต่อโอ้โห เข้าเร็วจริงอ่ะทุกคน จ่ายน้อยดิ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเคถือว่าโอเคเปิดได้ดี กลัวหลังๆมันจะไม่ให้เราเข้าอ่ะเด็ก PG เนี่ยมันหัวหมองสุดๆมา ก็ใครที่มีเกม อะไรที่อยากให้ผมเล่นนะหรือสูตรไหนเบ็ดไหนอะไรเท่าไหร่ยังไง คอมเมนต์บอกใต้คลิปกันได้นะ ผมจะมาเล่นให้ดูนะทุกคน ไป โหยเงียบอ่ะ เพิ่มเบ็ดเลยนะ เติม10 บาทไป อ้าว อย่าบอกนะ กดไปเลยอ้าว โอ้โห ของจริง เอ้ย มาว่ะ โอเคโอเค มาดูกัน หรือมันแก้ตัวแน่เลยนะทุกคนว่า มา ดอกนี้ มาดิโอ้โหแต่ยังไม่เข้าเลยอะ โอ้เพื่อน มาแล้วจังหวะนี้ยังไง มะม่วง มะม่วงหรือมันกล้วยวะ เหลืองเหลืองนะ ไม่รู้นะโอ้โหแต่ไม่เข้าเลย โอ้โห โอ้โห มีเกมสมชื่อ ตอนนี้เคยังไงไม่มีเลยเคทั้งหนึ่ง โอ้โหเพิ่งมา คนสุดท้ายโอ้โหได้อยู่10โอ้น้อยจัด โอ้ โหลเพื่อน เข้าเร็วจริง แต่ก็ไม่จ่ายเลยนะ โอ้โห ไม่เป็นไรมากันต่อ อ้าว ยังไงล่ะมาดิ มาดิวู้ไปแล้ว ของจริงทุกคน มา ว่ะ เกมตลาดน้ำนะ โอ้ scatter หล่นอย่างดีวันนี้ เข้าหน่อยเพื่อนหอมโบนหนักๆหน่อย โอ้ เข้าหลายรอบนะเว้ย มา โอ้มาดิเอาหนักๆหน่อยเพื่อนคูณ4ละเหลือ7หมุน โอ้เงียบกิ๊บ มาแล้วยังไง10ช่องหนึ่ง อ๋อ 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 ว่าวกระจุย โอ้โห โอ้โหนี่ว่าวกระจุยจ่ายหน่อยเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเคอยู่มา โอเคอยู่ โอ้มันจ่ายหมุนสุดท้ายโอ้โหได้อยู่ไป ต่อโอเคเป็นวายนะจังหวะนี้ โอเคอยู่ โอเคอยู่ไปต่อยังไงโอเคอยู่จังหวะนี้498 บาท โอเคอยู่ไปต่อเจช่องหนึ่งยังจ่ายอยู่นะเคช่องสองโอเคตัวนี้ยังไงเอมาต่อโอเค โอเคเจโอยังไงเจมาต่อโอ้ เจไหม ยังได้อยู่ ยังไงได้เอเจมาช่องสามโอเคเจมาโอ้ไหลคนดีโอ้โหมาไหลอันสุดท้ายบ้า เท่าไหร่ 3,000 โอเคอยู่ โหเพิ่งมาจ่ายไม้สุดท้ายนะ 1,030 บาทถือว่าโอเคนะทุกคนผมดูว่ามันจะไม่จ่ายซะละ มาที่ 3,000 แล้วว่ะ ยังไงไปต่อหรือพอแค่นี้ เดี๋ยวว่า ไปต่อกันคน ที่เบ็ด40 บาทนะ ไป โอ้โหวันนี้ยังไง130โอ้โหเข้าอีกแล้ว What the fuck เฮ้ย เข้าดีจริง ว้าปะเนี่ย จริงว่ะ ไป โอ้โห scatter หล่นดีมากวันนี้เกมตลาดน้ำนะทุกคนโอ้โห โคตรดี10มา ตัวนี้มาต่อ สีม่วงมาช่อง3ประกาศโอ้โหดอกนี้มาดูกัน ปังโอ้ 1,000 ตอนนี้ต่ออีกปัง ต่ออีกต่ออีกปัง180นะโอ้ย มาโคตรดี 2,072 บาท คูณ10แล้วทุกคนเหลือ10หมุนนะ มาต่อ มาต่อปัง 400นะทุกคนเมื่อกี้ ไม่รู้มองไม่ทันด้วยขออภัยฮะ มาต่อประกาศ624 บาท โอ้แจ๋วมาต่อเลย6หมุนนะทุกคนหมุน14ละ มาเข้าหน่อยขอหนักๆขออีกเพื่อนมา10เอช่อง2โอเคจังหวะนี้ยังไงต่อ ได้อยู่นะเมื่อกี้ นี่ไหลต่อนะ 2,936 บาท โอเคไปต่ออีก4หมุนนะคูณ16แล้วทุกคนเพื่อนๆไปต่อ มาเคมา โอ้โหจังหวะนี้ได้ใช้แน่นอนเป็นคิวโอ้โหต่อด้วยอย่างนี้ยังไง 1,548 โอ้โห พันที่จัด 1,880 บาทนะ เหลืออีก3หมุนคูณ19โอ้ทุกคนเบือนมาดูกันจ่ายไป โอ้โหเหลือ1หมุนนะ มาหมุนสุดท้าย ไม่เข้านะทุกคน โอเคว่ะ โอเคมากๆเลยนะ ว่านี้ผมพกทุนมา200นะเพื่อนๆตัวนี้ 10,000 แล้ว ก็ ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะ จะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะ โอเคผมถอดเลยดีกว่า ไปเจอกันทุกคน